อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะมาชวนทำกุ้งทอดกับสลัดแอปเปิลโคสลอว์ที่กรอบนอกนุ่มใน หอมหวานจากแอปเปิลและที่สำคัญทำได้ง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน โดยไม่ต้องเตรียมของให้วุ่นวาย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำกุ้งทอดกันค่ะนำกุ้งสดแกะเปลือกลงบนภาชนะ โรยด้วยซุปผงรสไก่ตราโลโบให้ทั่ว เตรียมไว้ นำกุ้งที่เตรียมไว้คลุกแป้งชุบทอดตราโลโบ ชุบลงในไข่ไก่ นำขึ้นคลุกเกล็ดขนมปังตราโลโบเตรียมไว้ จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันที่อุ่นเตรียมไว้จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน โรยด้วยผงหมักไก่ Spicy Big Wing ตราโลโบ มาทำสลัดแอปเปิลโคสลอว์นำแอปเปิลมาซอย แล้วใส่แอปเปิลลงในภาชนะ ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติ สลัดครีม และผงหมักไก่ Spicy Big Wing ตราโลโบ เคล้าให้เข้ากัน จัดใส่ภาชนะเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งทอดกับสลัดแอปเปิลโคสลอว์อิ่มอร่อยทำเองง่ายๆได้ที่บ้าน ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบให้ยุ่งยาก เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ตราโลโบติดบ้านไว้ ก็ทำเมนูอร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ได้แล้วล่ะค่ะ